ผงซักฟอกที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยทำไมมันซักคราบมันคราบสกปรกออกได้เก่งจัง
หัวใจหลักเลยนะคะ อยู่ที่สารเคมีตัวหนึ่งชื่อว่า สารลดแรงตึงผิว หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า surfactant นั่นเองค่ะ
สารลดแรงตึงผิว
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญมาก ๆ ในผงซักฟอกแทบทุกยี่ห้อเลย ความพิเศษของมันอยู่ที่เอ่อโครงสร้างโมเลกุลค่ะ
โครงสร้างมันเป็นยังไงล่ะครับ ถึงได้พิเศษ
คือลองนึกภาพโมเลกุลที่มีสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งเราเรียกว่าส่วนหัว มันจะชอบน้ำมาก ๆ เลย ภาษาเคมีเรียก hydrophilic เพราะมันมีขั้วไฟฟ้า ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นส่วนหางยาวๆ อันนี้ตรงกันข้ามเลย คือไม่ชอบน้ำแต่ดันไปชอบพวกน้ำมัน ไขมันแทน เรียกว่า hydrophobic ค่ะ เป็นสายไฮโดรคาร์บอน
อ๋อ เหมือนกับว่ามีสองบุคลิกในตัวเดียวเลย ด้านหนึ่งรักน้ำอีกด้านเอ่อรักไขมัน
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย เหมือนเป็นตัวกลางเชื่อมสองสิ่งที่ปกติมันเข้ากันไม่ได้
ครับครับ แล้วทีนี้พอมันลงไปในน้ำยาซักผ้า ไปเจอคราบไขมันบนเสื้อเรา มันทำยังไงต่อครับ
พอสารลดแรงตึงผิวละลายในน้ำใช่ไหมคะ ส่วนหางที่ไม่ชอบน้ำเนี่ย ก็จะพยายามหนีน้ำเต็มที่เลย วิธีที่ดีที่สุดก็คือการแทรกตัวเข้าไปชอนไชเข้าไปในคราบไขมัน หรือคราบสกปรกที่เกาะอยู่บนใยผ้าค่ะ
อ่าฮะหนีน้ำไปหาไขมัน
ถูกต้องค่ะ ในขณะเดียวกันส่วนหัวที่ชอบน้ำก็จะหันหน้าออกไปเจอกับโมเลกุลน้ำที่อยู่ล้อมรอบ
แล้วมันก็รวมตัวกัน ล้อมคราบไว้
ใช่แล้วค่ะ โมเลกุลของสารลดแรงตึงผิวหลาย ๆ ตัวจะเข้ามาล้อมรอบคราบไขมันนั้นเลย โดยหันเอาส่วนหางเนี่ยเข้าไปด้านในจิ้มเข้าหาคราบ แล้วก็หันเอาส่วนหัวที่ชอบน้ำชี้ออกไปด้านนอกสัมผัสกับน้ำกลายเป็นโครงสร้างกลม ๆ เหมือนลูกบอลเล็ก ๆ ที่เราเรียกว่าไมเซลล์นั่นเองค่ะ
อ๋อ ไมเซลล์ข้างในเป็นคราบ ข้างนอกเป็นส่วนที่ชอบน้ำ
ค่ะ พอเป็นแบบนี้คราบไขมันที่ปกติมันไม่ละลายน้ำก็ถูกห่อหุ้มไว้ แล้วก็เหมือนกับว่าแขวนลอยไปกับน้ำได้แล้ว
สุดยอดเลย นี่เองคือวิธีที่มันดึงคราบออกมา แล้วให้น้ำพามันไปทิ้ง ไม่ต้องลงลึกเรื่องแรงเคมีอะไรซับซ้อนก็ได้มั้งครับ แค่เข้าใจว่าด้านหนึ่งจับไขมัน อีกด้านจับน้ำแค่นี้ก็น่าจะเห็นภาพแล้ว
อืม หลักการสำคัญก็คือแบบนั้นเลยค่ะ คือการมีสองด้านที่ทำหน้าที่ต่างกันทำให้สิ่งที่ปกติแยกกันอยู่ มันมารวมกันได้ชั่วคราวเพื่อให้ถูกชะล้างออกไป
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผงซักฟอกอย่างนี้เหมือนจะมีอะไรเยอะกว่าแค่สารลดแรงตึงผิวนะครับ เห็นมีแบบสูตรเอนไซม์สูตรผ้าขาวอะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ ผงซักฟอกสมัยใหม่นี้เขาไม่ได้มีแค่พระเอกตัวเดียวแล้ว มีทีมเสริมเข้ามาช่วยเยอะเลยค่ะ เพื่อจัดการคราบที่มันเออซับซ้อนขึ้น
ทีมเสริมนี่มีใครบ้างครับ
ตัวเด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีเอนไซม์ค่ะ พวกนี้เปรียบเหมือนกรรไกรจิ๋วที่ออกแบบมาให้ตัด หรือว่าย่อยสลายคราบเฉพาะทาง อย่างเช่นโปรตีเอสก็จะย่อยคราบโปรตีน พวกคราบเลือด คราบนมอะไมเลสย่อยคราบแป้ง ไลเปสก็ช่วยย่อยคราบไขมันที่ฝังแน่นเข้าไปอีก
โห เหมือนมีหน่วยพิเศษจัดการคราบแต่ละชนิดเลยนะครับ แล้วตัวอื่นล่ะครับ มีอะไรอีก
ก็มีสารเพิ่มความเป็นด่างหรือ builders ค่ะ ตัวนี้ช่วยปรับให้น้ำมีสภาพเป็นด่างนิด ๆ ซึ่งจะช่วยให้คราบหลาย ๆ อย่างมันสลายตัวได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยังช่วยเอ่อลดความกระด้างของน้ำด้วยค่ะ ไปจับพวกแคลเซียม แมกนีเซียม ที่มันชอบมาขวางการทำงานของสารลดแรงตึงผิว
อ๋อ จัดการตัวป่วนในน้ำด้วย
ค่ะ แล้วก็มีสารฟอกขาวหรือ bleaching agents อันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ คือไปทำลายโครงสร้างของคราบสี ทำให้สีมันจางลง ผ้าก็เลยดูขาวขึ้น ที่นิยมกันเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นพวกออกซิเจน bleach เพราะมันเอ่อค่อนข้างปลอดภัยกับผ้าสีมากกว่าโคลรีนแบบสมัยก่อน
มีตัวหนึ่งที่ผมสงสัยมานานแล้วครับ ไอ้ที่ซักแล้วผ้าดูขาวสว่างแบบว่าสว่างกว่าตอนซื้อมาอีกอ่ะ อันนั้นใช่สารฟอกขาวหรือเปล่าครับ หรือมันยังไงกันแน่
อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ เรียกว่าสารเรืองแสงหรือ optical brighteners
สารเรืองแสง
ใช่ค่ะ ตัวนี้จริงๆ แล้วมันไม่ได้ทำให้ผ้าสะอาดขึ้นนะคะ แต่มันจะไปเคลือบบนใยผ้า แล้วมันทำหน้าที่เอ่อดูดซับรังสี ยู วี ที่เรามองไม่เห็น พอดูดซับไปแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆ ทีนี้พอตาเราเห็นแสงสีฟ้าผสมกับสีเหลืองจางๆ เดิมของผ้าเก่าๆ มันก็เลยหลอกตาเราทำให้รู้สึกว่าผ้ามันดูขาวผ่องสว่างขึ้นค่ะ
โห เป็นทริคทางวิทยาศาสตร์นี่เองไม่ใช่ความสะอาดจริง ๆ แต่เป็นการปรับการมองเห็น
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการทำให้ผ้าดูขาวขึ้น
นอกจากนี้ก็คงมีพวกน้ำหอมใส่ให้หอมๆกับสารควบคุมฟองไม่ให้ฟองล้นเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้เลย ทั้งหมดนี้ก็ทำงานร่วมกันค่ะ สารลดแรงตึงผิวเป็นตัวยืนพื้น ดึงคราบไขมันออกไปก่อน แล้วทีมเสริมก็เข้ามาช่วยเก็บรายละเอียดจัดการคราบยากๆ ปรับสภาพน้ำเพิ่มความสดใส
สรุปได้ว่ากลไกหลักๆ เลยก็คือ โมเลกุลสองหน้าที่ทำตัวเป็นสะพานเชื่อมน้ำกับไขมัน สร้างเป็นไมเซลล์ห่อคราบไว้ แล้วก็มีเอ่อกองทัพสารเสริมต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเสริมพลังการซักในด้านต่างๆ ทั้งย่อยคราบ ปรับน้ำ ฟอกสีหลอกตาให้ผ้าดูขาวขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ครบถ้วนเลย
เยี่ยมเลยครับกระจ่างเลยทีนี้
ค่ะ ทีนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดเล่น ๆ นะคะ ไอ้หลักการใช้โมเลกุลสองหน้าแบบสารลดแรงตึงผิวเนี่ย ที่มันเชื่อมสิ่งที่ปกติเข้ากันไม่ได้อย่างน้ำกับน้ำมัน นอกจากเรื่องซักผ้าแล้วเนี่ย เราพอจะนึกออกไหมคะ ว่ามีการนำหลักการคล้าย ๆ กันนี้ ไปใช้ในผลิตภัณฑ์อื่น ๆ หรือว่าปรากฏการณ์อะไรอีกบ้างรอบตัวเรา
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ